แก้วตัวนั้นมั่นใจว่าแก้วว่าสิไปได้นะ
สบายดี
มั่นใจชอบ
มาเจอกับแก้มบุ๋มสาวลาว อันนี้ก็เป็น EP 2เนาะคลิปที่2สว่าเฮาก็ได้ฮอดจุดลงเฮือนะเดี๋ยวแก้มบุ๋มจะให้ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวแก้มบุ๋มจะให้ทุกคนเบิ่งน้ำ สวยมาก นี่จะเป็นน้ำเงืมเนาะ
ไอ้กระบุญ
ฮะ
มันบ่นั่นมันบ่ได้
แต่ว่าโอ้ตอนนี้ประมาณจักโมงก็
7:30แล้ว
7:30แต่ว่ารู้สึกว่าโคตรแดดเลยทุกคน โอ้วิวโคตรงามเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเด้อปานทะเลเลย สวยสวยสวย
แกแก้มบุ๋มลงน้ำดิ
นี่ ยาวเหยียดไปพูดเนาะ
大家看这里，哎，最美丽的。
เดี๋ยวๆก็เจ้าเริ่มลงเหือแล้วทุกคน เพราะว่าเฮามาซ่าเนาะเพราะว่าเฮาต้องได้ นี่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 
บ่เกี่ยวทิพเขาอ้ายแล้วยังบ่มาเถื่อ
คนละทิศว่ะ
เราขับรถคันนี้ยังบ่มาเถื่อ
ไปแล้ว สวย บนภู งาม
ส่งให้หมดเด้อ เอ้ยมานี่ก่อนถ่ายสตอรี่นิดนึงก่อน
สวย
ไอ้ยาไอ้ยาไปถ่ายก็ได้
ตอนนี้ ทาลงเหือเนาะเพราะว่า คนหนึ่งเรือหนึ่งขึ้นได้เท่าไหร่ก็ขึ้นได้จากคนก็
ตอนนี้เขาฮอดแล้วเนาะ
10 ปลาย
สิไป วะ
เอ้ยซื้อวิดีโอตัวนั้นมาดู
15 คนคันลำนี้
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยเด้อ
ท่าเนาะท่าลงเหือ
โอ้ย
ไอ้ยา
ก็ทั้งนั้นกันทั้งหมดเลย
ไม่แล้ว
บ๊ายบายโชคดีเด้
จะมาส่งอย่างเดียวนี้ก็แรงก็ต้องส่งบัด
อ
บ่ถ่ายตอนลงสตอรี่
เดียว
อันนี้บ่แม่นอันนั้นติ ลงเรือ
มีเน็ตอยู่ว่ะเดี๋ยวนี้
เกียมลงเรือทุกคน
นี่ยังก่อน
อันนี้มันเหือเฮาว่ะบ่แม่นติ
ไม่รู้กัน เกมจะลงเฮือแล้วเด้อ
จับก้อนดีดูให้ดีดูได้บ่
ได้บ่ เออประมาณนี้แหละ มาทุกคนตอนนี้เฮากะท่าลงเหือเนาะซึ่งว่าเขาต้องได้แบ่งกันเพราะว่าเหือน้อยแล้วก็คนเหือหนึ่งนั่งได้ประมาณ15คนนี่แหละแล้ว
ตอนนี้เขาถ่ายลงน้ำกัน
เพราะว่าลอยน้ำบ่เป็นต้องได้มีชุดชูชีพให้มันครบเนาะแล้วก็ค่ะตอนนี้บรรยากาศสวยแฮงทุกคน ทะเลลาว เดี๋ยวเรามาเจอกันอยู่พุ่นเพราะว่าเขาจะใช้เวลาก็จะว่าย่างจากกิโลก็
6 กิโลไป
6 กิโลไปป้าทุกคน เกือบชั่วโมงบ่ชั่วโมงไปว่ะ
โอ้ย2-3 ชั่วโมงไปนะ
ได้เขาจะใช้เวลาในการย่างหลายเติบเนาะเดี๋ยวเขาจะเบิ่งว่าเขาจะ <laughs> อันนั้นบ่เนาะเขาสิไปหรือต่อหรือพอสำนี่ไปทุกคน
โอ้ ไปต่อเลย
ไปยืนไปยืนไปยืนเขากดแล้ว
ได้ละ
แก้ว
มันสิล้มไปทางไหนสนะ
ลมแพงนี่
อุ้ย
อยู่นี่
บ่แม่นตำแหน่งไผมัน
บ่ต่ำเพิ่นว่ะบ่เตี้ยเพิ่นว่ะ
บ่บ่เตี้ยพอมันได้วิดีโอยับยับ
กระเป๋ากูสุอีตุนเด้
ได้ไหม
ยับยับยับ
เงียบเงียบ
เออ หนึ่งสองสามสาม
อย่าลงน้ำเด้อสู้
ค่อยจึงจนในนั้นก่อนละค่อยจึงล้มก่อนละ
แต่แล้ว
ขอเสี่ยวพิเศษไปได้ปะ
เอาบุมีเสื้อจะกล้าไปปะ
เออสู ลอยน้ำบ่เป็นเลยนี่นะเขาเจ้าคือมีเสื้อเออ
ไอ้ปะนี่ไหวเลย
ปกติน่ะให้แบบว่าเขาเจ้าไปแล้วแล้วก็เอาเสื้อมาเนาะ
ไม่ได้ลอยเธอบักไงก็ยัง
ไป
สูกูจับกล้อง
จับบุ๊บ ฮะ
โยอ่ะ โดยเขาอันเขากดแล้ว
ยังไม่ได้ไปสับ ไปแล้ว
ขึ้นไป
มีบ่มีสัญญาณแล้วมันบ่จักหน่อย
กำลังขึ้นเหือทุกคน
เดี๋ยวเหือมันยังบ่
คือพอเครื่องไก่ยังทายหน้าเมียกันอยู่
แก้มพร้อมเพราะว่าเมื่อกี้นี่บ่มีซูซีบเนาะโล่งใจแล้วติ
เออ ลงใจ
สีพระองค์
สิบพระองค์
สี่พระองค์หมดเลย
จำให้ได้ดู
โอ้ย
เออ
จะเธออัดวิดีโอเอาให้เด้อ
แล้วอาได้ได้
เจ้า
นี่อาไทยได้จากไหนน่ะ นั่งนิ่งๆเด้อ
อย่าหายใจ
นั่งนิ่งๆ
ไปแล้วไปแล้วเด้อทุกคน
นี่จะนะอาไทยได้
เอาแล้ว อากาศสวยแฮงทุกคน
ลงตั้งว่ะลงนอนอ่ะ
อ่ะเบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องไอ้เหี้ย สวย อ๋อ อากาศสวยมากเลย ทุกคนฮอดอันหมู่บ้านอันนี้เอิ้นหมู่บ้านหยังไอ้เหี้ย
จะโบแล้ว
ฮอดแล้ว มันจะเป็นเกาะเกาะหนึ่งเนาะที่ว่าเขาเจ้าดำรงชีวิตอยู่นี่เราฮอดจุดแล้วทุกคนเดี๋ยวจะได้วนเบิ่งนี่ เขาจะมารวมตัวกันอยู่นี่เนาะ ใช้เวลาประมาณ30 นาทีนี่แหละ
ข้าวนะเนาะข้าวบอก
ฮะ
กินข้าวน้ำเนาะ
อืม
ข่าวบ่อาบน้ำที่แบบ
เป็นกินคือตอนอยู่
ฮอดแล้วเนาะ
กิน
นี่
โทษครับ
ขาวขาว
วิวบักงาม
ฮะ
ขอแล้วไม่เสื้อน่ะ
ฮอนฮอนฮอน
วิวสวยมากฮอดแล้วเนาะ ใช้เวลาจักนาทีอ้าย
นะ
ใช้เวลาจัก
30 นาที
30 นาทีฮอดอุ้ย
ตีนี่จะบอกว่า
เฮาฮอดละเด้อ เราจะได้ ลงกันเนาะทุกคน ย่างลงไปเป็นหมู่บ้านเนาะภูเขาบักงามสูงสูง หลังจากที่เราลงเรือจอดเมื่อกี้นี่เนาะซึ่งว่าก็ได้ใช้เวลา30 นาทีเนาะ จอดอยู่นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน เกาะหนึ่งจะเป็นหมู่บ้านภูเกาหนังเมืองทรคมเป็นบ้านน้อยๆเนาะบ่ได้บ้านใหญ่เด้ บ้านเดี๋ยวสิกล้องหน้าให้กล้องหลังให้เบิ่งทุกคนจะเป็นบ้านภูเกาหนางภูเกาหนางเนาะเมืองทรคมแขวงเวียงจันทน์เพราะว่าเขาจะรวมตัวกันอยู่นี่เป็น ซึ่งว่าเป็นธรรมชาตินี่แหละเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเบิ่ง ทุกคนที่ รวมตัวกันอยู่นี่เนาะ ก็ปวดเกือบ <laughs> อันนี้จะเป็นอาหารที่เขาเจ้าแจกเราจะมีไข่หนึ่งหน่วยแล้วก็นมแล้วก็แซนด์วิช นี่แหละ
เอาไปใส่
อ่ะเอาอยู่หั่น นี่ธรรมชาติทุกคน ผู้บ่าว เขาเจ้าอยากอีหยัง
กล้วยกล้วย
เออ กินหยังสาว
กินกล้วย
ไว้ แม่ก็ดีเนาะ นั่งอยู่เนี่ย ส่วนเรากินไข่แคนคอ <laughs> เนาะทุกคนนี่ เมื่อกี้นี่พวกเราได้จอดแล้วก็รวมตัวแล้วก็หับเอาอาหารเนาะ หับเอาอาหารกินแล้วแล้วก็รวมตัวแล้วแล้วเขาจะไปอีก เพราะว่า เขาต้องได้ขี่เรือไปอีกประมาณ10 นาทีบอลจึงฮอดเนาะ ไปกันเลยเขายังไม่ได้โดด ฮอดแล้วนะทุกคนฮอดจุดที่เฮาย่างแล้ว นี่ ซึ่งเราก็จะได้ใช้เวลาย่างเนาะจักชั่วโมงก่อน ประมาณ2 ชั่วโมงมันบ่
ไป
6 กิโลไปโอ้ย
เอา7 โลซะ
เฮาสิย่างเนาะโอ้สมมุติตอนนี้แดดร้อนเฮาสิเบิ่งว่าเฮาสิ ย่างได้ส่ำใดเพราะว่าก็จะว่ามีภูมีผามีห้วยมีคลอง <laughs> เดี๋ยวจะไปย่างนำกันเลยทุกคน พร้อมเลยเด้อ เตรียมบ่
เตรียมพร้อมสู้
อันนี้เป็นภูที่เฮาสิย่างไปติ ตาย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 โอ้ทุกคน
ก็โจกันท่มมากันอายเขา
โอ้ยเนาะ น้ำห้วยธรรมชาติทุกคน ธรรมชาติแฮง ฮ้ายร้อน หน้าแลหน้าดำแล้วบัดนี้นะ
มันต้นก็มันต้นธรรมชาติได้
เอาเลย
แก้มบุ๋ม เมื่อยบ่
เฮ้ย จิ๊บๆ ทุกคน อันนี้ก็จุดเริ่มต้นซื่อ
ๆ แก้มบุ๋มเก็บเกี่ยว ข้าวมันสุกแล้ว
ข้าวนาเฮานะ มื้ออื่นสิเกี่ยวแล้วเด้
ฮอดยามเก็บเกี่ยว โอ้ มันหอมเลยนะ
หอม กินสดชื่น
เป็นจั่งใดความรู้สึก มา มา เป็นจั่งใดความรู้สึก
โอเคอยู่ ตอนนี้หัก โอเคอยู่
โอ้ วิวสวย
งามเนาะ
งาม โอ้ ได้อีหยังวะ อ่ะ ฟ้าค่ะ สะพานไม้ไผ่ สวยอ่ะ สวย ฮ้อนแฮงทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นผจญภัยครั้งแรก แต่ว่าแต่กี้ก็เคยเข้าป่า แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าโดนเนาะ ประมาณ 4-5 ปีนี่แหละ แล้วบัดนี้รู้สึกว่ามันท้าทายดี แล้วก็บรรยากาศโคตรงามเลยทุกคน แล้วเฮาจะเบิ่งว่าเฮาจะ <laughs> ใช้เวลาย่างฮอดบ่อนจุดหมายปลายทางที่เฮาจะไปหั้น มันจะใช้เวลาจักชั่วโมงหรือว่าจักนาทีเนาะ เฮ้ย แต่ว่าคลิปนี้อาจจะยาว เดี๋ยวเฮาจะต่อ EP ต่อไปแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มเด้อ คลิปนี้ก็เฮาจะได้จบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเฮาสิอัปเดต EP ต่อไปเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย